อ่า นะครับคือคือตอนนี้ตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวหรอกนะครับว่าเลขอะไรมันดังบ้าง นะครับนะเดี๋ยวผ่านไปนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่นะวันที่วันที่เก้าวันที่สิบนะครับอันนี้น่าจะนะครับน่าจะกำลังดังนะ <laughs> อันแน่นอนคือแปดหกนะครับแมนบอ อ่า นะครับอะไรอีกมีไหมมีไหมเผื่อจะตรงกันนะครับพิมพ์พิมพ์เลขอะไรขึ้นมาก็ได้ทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับจะดังในงวดนี้ หกเจ็ดโอ้หกเจ็ดนี่หกเจ็ดที่ผมเชื่ออยู่นะ หกเจ็ดที่ผมเชื่ออยู่นะครับมันดังทุกงวดเลย นะฮะดังทุกงวดนะครับไม่ว่าสิหกเจ็ดนะครับไม่ว่าจะหกเจ็ดเจ็ดหกหรือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับนะอันนี้ผมเชื่อสนิทใจเลยทุกคนดังตั้งแต่ปีกาย นะดังตั้งแต่ปีก่อนนะครับจนถึงปีนี้ทุกคนทั้งเดเศร้าดังอยู่ขนาดมันออกไปแล้วนะ ปีนี้ออกไปแล้วนะครับใช่ไหม นะออกไปแล้วอ่าโมเมนต์เจ็ดเก้าบอก นะครับเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกนี่แหละนะครับจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันออกไปแล้วครับออกไปแล้วดังที่เก่านะครับนะแห้งออกแห้งดัง เก้าแปดแปดเก้าอันทุกงวดครับจากคุณไมตรีนะครับคุณยามาพรเจ็ดเก้าสานะครับ โอ้ยนะครับนะขันถึงขึ้นขึ้นด้วยเลขเจ็ดนะครับนะ ให้ไปเลยนะครับคือเจ็ดอ่าเจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะครับนั้นเลขดังนะครับดังอีหลีพี่น้องนะครับนะแต่เรามาดูกันนะครับในวันนี้นะครับจะเป็นเลขอะไรทุกคนทายให้ผมหน่อยเลขอะไรทุกคนนะคิดว่าเลขด้านหลังจะเป็นเลขอะไรครับ เจ็ดอะไรทุกคนนะตัวเปิดรัฐบาลสิบหกกันยาสองห้าหกห้าทุกคนคิดว่าเจ็ดอะไรครับ อ่าขอคนละ ขอคนละหนึ่งคู่นะครับอันจนบ่มีตัวเสื้อ แมนโอ้ยเลขดังหลาย นะครับดังหลาย ดังดังนะครับยางไปหา lottery พี่น้องเอ้ยอันนั้นอันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพงนะครับนะ นะแต่ว่าซุเมอร์นี่เริ่มถือแล้วนะครับเริ่มถือแล้ว หรือหรือว่าไปว่าถือมองวะเนี่ย ไปถือมองแพงก็แพงนะ อ่ะตัวเปิดรัฐบาลคิดว่าเลขอะไรทุกคน เจ็ดอะไรครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับเข้า รอเลขสายด่วนรัฐบาลนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วเข้าไปรอในกลุ่มได้นะครับนะสายด่วนมาวันไหนเดี๋ยวผมแจ้งนะครับเดี๋ยวให้แอดมินนะครับเดี๋ยวให้แอดมินแจ้งในกลุ่มเนาะสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้านะครับก็คือเลข ก็คือเลข เลขอย่างพี่น้อง ก็คือเลข เลขอย่างเอ่ย สวัสดีคุณสุดใจนะครับคุณประมวล อาจารย์เปิดเลยครับฝน ฝนตกหนักเดี๋ยวไฟดับ <laughs> ถ้าพี่ฝนมาตกนี่ครับ แต่ว่านะแต่ว่าอยู่อยู่ดีๆมันก็หลุด นะครับอยู่ดีๆไฟก็ดับแหม พี่สงสัย นะพี่สงสัยอยู่ นะครับด้านนอกไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม ตัวเปิดรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าท่านใดนะครับต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เนาะเจอกันในกลุ่มนะครับสวัสดีคุณเมย์ด้วย เจ็ดสามนะครับนะถึงใจให้ไปต่อพี่น้องตามมาหลายงวดแล้วรักตัวนี้นะครับใช่ไหม อ่าตัวในใจเลยนะครับอ่าผมคิดว่านะครับนะ ก็นะครับเลขแรกนะเลขแรก เลขแรกนะเลขแรกทุกคนก็น่าจะน่าจะคิดกันอยู่นะครับว่าสิตามดีบ่เนาะนะครับตามดีบ่เนาะตามดีบ่เนาะเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับนะมันมีสามนะครับสามบ่มาเลยสามเงียบแห้งนะครับนะคือตอนนี้นะครับนะเลขกำลังไหลเนาะเลขกำลังไหลในทีพี่น้องนะครับนะถ้าไม่เล่นสามในงวดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเก็บไปเล่นในงวดไหนแล้วนะครับใครเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่นะ ที่เก็บเลขเจ็ดสามนะครับชุด นี้ไว้นะครับท่านใดที่เก็บเลขเจ็ดสามไว้นะครับผู้ใดที่มักนะครับถ้าไม่ตามงวดนี้ไม่รู้จะตามงวดไหนแล้ว นะครับเอาเป็นว่าถ้าเลข เจ็ดสามนะครับ นะถ้าเลขเจ็ดสามตรงใจทุกคนนะครับ คือต้องตามพี่น้องนะครับนะไม่ตามงวดนี้ จะตามงวดใดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะทุกคน เฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับ จวดๆครับ บางบัวทองกำลังตกอีกรอบนะครับ อาจารย์มาบนหรือล่างคะ น่าจะมาบนนะครับ อันอันนี้อันนี้ความความชอบผมนะ นะครับผมสีมากเล่นเทิงนะครับถ้าเป็นรัฐบาลผมจะชอบเล่นบน นะครับข้างล่างไม่ค่อยมากปานใด